ตำบลชะมวงมีพื้นที่ 61.14 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลบ้านพร้าว ตำบลดอนทราย ตำบลควนขนุน และตำบลเขาย่า มีจำนวน 16 หมู่บ้าน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีแหล่งน้ำเอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตร ดังนั้นอาชีพหลักของประชาชนในพื้นที่จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรได้แก่ การเลี้ยงสัตว์และการเพาะปลูก ผลการประเมินศักยภาพตำบลสามารถนำมากำหนดกลไกการทำงานของนวัตกรชุมชนตำบลชะมวงได้ 7 ขั้นตอน โดยได้มีกิจกรรมและการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วน โดยผู้นำชุมชน วิสาหกิจชุมชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในตำบลชะมวง นวัตกรชุมชน ที่ปรึกษา และมหาวิทยาลัยทักษิณ ผลจากการประเมินตำบล 16 เป้าหมาย วิเคราะห์สภาพแวดล้อมและศักยภาพของตำบลชะมวง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตำบลชะมวงใน 4 ด้าน จึงกำหนดโครงการจำนวน 5 โครงการได้แก่ ด้านสุขภาพ โครงการอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ด้านส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม โครงการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชในชุมชน ด้านการยกระดับการท่องเที่ยว โครงการบ่อนวัวหยีใน ด้านการยกระดับสินค้าโอท็อปจำนวน 2 โครงการได้แก่ โครงการผลิตภัณฑ์ปลาดุกแดดเดียวและน้ำมันนวดสมุนไพร ผลจากการประเมินความยากจนใน 5 มิติพบว่า ตำบลชะมวงมีความยากจนในด้านสุขภาพ ด้านรายได้ และด้านการศึกษา และผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมชุมชนทั้ง 5 โครงการ จะสามารถสร้างรายได้ ยกระดับทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้กับชุมชนได้ รวมถึงการสร้างภาคีความร่วมมือในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น